สวัสดีค่ะทุกคน สวัสดี ยามเช้าตอนสายๆนะคะ จากฝั่งฟลอริดาอเมริกาค่ะ วันนี้เป็นวันท้องฟ้ามืดครึ้มค่ะ เขาบอกว่าฝนจะตกนะคะ ทุกคนแต่ลมแรงมาก ตอนนี้ก็ยืนอยู่ข้างในหน้าต่างนะคะ ยืนอยู่ในบ้านนะคะ ห้องนอนนะคะ เพราะว่าลมแรงมาก เดี๋ยวจะเปิดประตูไปให้เพื่อนๆดูว่าลมแรงขนาดไหน มาทักมาทายกันค่ะ นี่ค่ะทุกคน ลมแรงนะคะลมแรงมากเลย ฝนเริ่มตกปรอยๆแล้วนะคะ ไม่รู้ว่าม่วงจะเหลือไหมลมแรงมาก ดูนะคะ ลมพัดดอกมะม่วงหายหมดเลย อุ้ยเจ้าค่ะ นี่ดูสิ ลมพัดดอกมะม่วง อุ้ยเจ้าเอ้ยลมพัดดอกมะม่วงพี่น้องเหลือแต่กาบ แต่นายเนาะลมพัดแล้วลมพัด ร่วงหมดเลย มาดูต้นนี้สิ ต้นนี้จะเหลือไหมนี่ ลมมันแรงมากทุกคนลมแรงมาก โอ้ยพี่น้องต้นบักม่วงข่อยเหลือตั้งแต่กลางโอ้ยพี่น้องเอ้ย ลงใน Facebook บอกว่า ลมแรงมากครับนางบอกว่าลมมาก มิสซูรีค่ะ snow ยังมีอยู่นะคะมิสซูรีเดี๋ยวจะพาทุกคนนั่งอยู่หลังบ้านฝนอาจจะตกไปปรอยๆหน่อยแล้วนะคะไปชมบรรยากาศหลังบ้านกันทุกคน เห็นไหมคะได้ยินเสียงลมนะคะที่นู่น <coughs> ว่าจะไปเดิน ให้ฝนหายไปก่อนเดี๋ยวค่อยจะพาทุกคนไปเดินออกกำลังกาย สวัสดีค่ะ2 ล้านดวงตานะคะ สวัสดีนะคะทุกคน มาทักมาทายกันพี่น้อง สวัสดีตอนบ่าย สายๆนะตอนเช้าสายๆของฟลอริดาอเมริกาพี่น้องนี่ท้องฟ้ามืดครึ้มค่ะ ลมวอยวอยคิดถึงสมัยเป็นเด็กน้อย <coughs> พี่น้องเอ้ยต้นบักม่วงข่อย บักม่วงเป็นดอกลมพัดนะคะพี่น้องค่ะเดี๋ยว จะให้ดูนะคะ ลมพัด เริ่มหายไปแล้วนะคะ เพราะลมมันแรง สิได้กินบ่น้อบักม่วงกับพี่น้อยปีนี้ ลมแฮงปานนี้ป๊ายพี่น้องโอ้ยโอ้พี่น้อง บักม่วงไปอีกต้นหนึ่งค่ะมันจะเหลือไหมน่ะนั่นๆมันจะเหลือไหมเนี่ย บักม่วงกำลังสิจับพี่น้องหน่วยน้อยๆกำลังจับเต็ม ลมมันคือแฮงแท้น้อ ผักหญ้ากะหุ่นพี่น้องกับ ผักหญ้ากะหุ่นเฒ่าเบิด ผักเหี่ยวเอ๊ยผักเป็นดอกเต็มค่ะพี่น้องค่ะ สวัสดี9ล้านดวงตานะคะพี่น้องค่ะ สวัสดีอยู่ดีมีแฮงกันสุผู้คนเด้อผู้ใดเข้ามาก็ขอให้เฮงๆรวยๆร่ำรวยนะพี่น้องเด้อ ต้นบักอีมุมก็กำลังเป็นดอกจ้า อันนี้คือต้นมะรุม ภาษาอังกฤษเขาเรียก Moringa กำลังจะเป็นดอกค่ะสวัสดี15ล้านดวงตานะคะ ตอนนี้เข้ามาทักมาทายกันเด้อพี่น้อง อยู่ทางไหนกันเนาะค่ะอยู่ประเทศไหนเนาะอยู่อเมริกาหรือว่าอยู่ <coughs> แถวยุโรปหรือว่าแถวเอเชียเราเนาะหรือว่าแถวประเทศไทยพี่น้อง Hi guys hi everyone <coughs> Welcome to my channel สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะพี่น้องเนี่ยต้นกอกต้นกล้วย ลมแรงค่ะลมแรงโพด กำลังสิเป็นดอกกำลังสิจับลูก โอ้ยสิได้กินซ้ำบ่นี่ฮึ ลมแรงปานนี้ อาเฝอในอยู่ในอัน คลองอยู่หลังบ้านจ้ะ หลายหลายเด้พี่น้องปลานิลหลายหลาย อันนี้ก็คือบักเขือพวงเด้อจ้ะ บักเขือพวงกำลังเป็นดอกตัดถิ้มค่ะพี่